สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์ที่ 6 เม.ย. 2024 วันเสาร์ในอัฐมวารปัสกานะครับวันนี้ บทอ่าน คำสอน กรุงเยรูซาเล็มเหมือนกับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาในหัวข้อบอกปังจากสวรรค์และถ้วยแห่งความรอดก็คงจะหมายถึงศีลมหาสนิทนั่นเอง ในคืนที่พระเยซูเจ้าถูกทรยศพระองค์ทรง หยิบปังขอบพระคุณบิออกส่งให้สานุศิษย์ตรัสว่าจงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเราและทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณและตรัสว่าจงรับไปดื่มเถิดนี่เป็นโลหิตของเรา ในเมื่อพระคริสต์เจ้าเองประกาศว่าปังเป็นพระกายของพระองค์ใครเล่าจะกล้าสงสัยอีกในเมื่อพระองค์ตรัสอย่างเด็ดขาดว่านี่คือโลหิตของเราใคร เล่าจะกล้าท้วงติงและบอกว่าไม่ใช่พระโลหิตของพระองค์ฉะนั้นเราต้องเชื่ออย่างมั่นคงว่าปังและเหล้าองุ่นที่เรารับนั้นเป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าพระองค์ทรงประทานพระกายให้กับเราใต้รูปปรากฏของแผ่นปังและประทานพระโลหิต ของพระองค์แก่เราภายใต้รูปปรากฏของเหล้าองุ่น เพื่อบันดาลให้เราผู้รับเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ทั้งกายและโลหิต ในเมื่อเรามีพระกายและพระโลหิตของพระองค์ในอวัยวะของเราเราก็เป็นผู้อุ้มชูพระคริสต์เจ้าและร่วมส่วน ในพระธรรมชาติของพระองค์ ตามวาจาของนักบุญเปโตร เมื่อพระคริสต์เจ้ากำลังสนทนากับชาวยิวพระองค์ตรัสว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราท่านจะไม่มีชีวิตในตัวท่าน พวกเขาขยะแขยงมากและทิ้งพระองค์ไปพวกเขาไม่เข้าใจว่า พระวาจานี้ เป็นพระวาจาฝ่ายจิตเขาคิดว่าพระผู้ไถ่ปรารถนาให้เขาทำอย่าง ชาวป่าที่กินเลือดกินเนื้อคนในพันธสัญญาเดิมมีการถวายปังแต่ เพราะเป็นของพันธสัญญาเดิมจึงจบไปพร้อมกับพันธสัญญาเดิมในพันธสัญญาใหม่มีปังจากสวรรค์และถ้วยแห่งความรอดซึ่งบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้ทั้งวิญญาณและกาย ปังเหมาะกับความศักดิ์สิทธิ์ของร่างกายพระวจนะเหมาะสำหรับความศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายวิญญาณอย่าถือว่าศีลมหาสนิทเป็นปังและเหล้าองุ่นธรรมดาแท้จริงแล้วเป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าตามที่พระองค์ทรงประกาศไว้ แม้ความรู้สึกของท่าน จะกล่าวว่าอย่างไรก็ตามท่านจงเข้มแข็งในความเชื่อท่านได้เรียนรู้มาแล้วท่านก็เชื่อมั่นแล้วว่า แม้ท่านมองเห็นและริมรสก็เหมือนปังและเหล้าองุ่นแต่หาใช่ปังและเหล้าองุ่นไม่เป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าท่านทราบว่ากษัตริย์ดาวิดได้กล่าวว่า ถึงเรื่องนี้อย่างไร ท่านกล่าวไว้ในเพลงสดุดีว่าปังให้กำลังใจแก่มนุษย์และบันดาลให้หน้าตาของเขาส่องแสงด้วยน้ำมันแห่งความเบิกบานท่านจงเพิ่มพละกำลังแก่หัวใจของท่านโดยหมั่นรับปังนี้เป็นอาหารฝ่ายจิต และนำความชื่นบานมาสู่หน้าตาแห่งวิญญาณของท่าน ขอให้มโนธรรมบริสุทธิ์เปิดผ้าคลุมจากใบหน้าแห่งวิญญาณของท่านเพื่อว่าโดยพินิจดูพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าดังในกระจกเงาท่านจะได้เข้าสู่สิริรุ่งโรจน์ในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราขอให้พระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรอาเมน ครับนี่ก็ทราบดีนะครับว่าคำสอนที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นก็เป็นคำสอน ที่เราเชื่อและเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วได้พูดกล่าวถึง อาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทขณะนั้นพระองค์ก็หยิบปังขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานภาวนาแล้วก็บอกว่านี่คือกายของเรา แล้วก็แจกให้กับบรรดาอัครสาวกนั้น ยกถ้วยเหล้าองุ่นมาแล้วก็บอกนี่คือโลหิตของเราแล้วก็แจก ให้ บรรดาอัครสาวกดื่มนั่นคือการตั้งศีลมหาสนิทนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใน วันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมานะ เราจึงระลึกถึงศีลมหาสนิท ดังนั้นในความเชื่อของเราเนี่ยศีลมหาสนิทก็คือพระกายพระโลหิตของพระเยซูเจ้า เมื่อได้รับการสัมปนาได้รับการเสกแล้วนะครับในพระวาจาของพระเยซูเจ้าและสิ่งนี้เองก็เกิดขึ้นในทุกๆมิสาที่เราได้ไปร่วมได้กับพระสงฆ์และก็ถวายพระสงฆ์ผู้ซึ่งได้รับศีลบวชได้รับหน้าที่ของการถวายบูชาขอบพระคุณ ก็ได้ทำเช่นเดียวกับพระเยซูเจ้า ได้การ ทำให้พระกาย ให้ปังนั้นกลายเป็นพระกายพระเยซูเจ้าพระโลหิตนะ น้ำองุ่นนั้นก็เป็นพระโลหิตของพระเยซูเจ้า อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญและเป็นความเชื่อที่เราคริสตชนคาทอลิกนั้นเราก็เชื่ออย่างนั้นว่า เวลารับศีลมหาสนิทในบูชาขอบพระคุณก็เท่ากับรับพระกายพระโลหิตของพระเยซูเจ้าเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วเมื่อพระองค์มาอยู่ในตัวเราก็คือทำให้เรานั้นเข้มแข็งมั่นคงทำให้ตัวเรานั้น ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวภายนอกนี่คือ ศีลมหาสนิทที่เราทราบดีแล้วก็ เป็นปังเป็น พระกายพระโลหิตที่จะนำเราให้รอดพ้นจากความ ลำบากความทุกข์ยากและความทรมานต่างๆในโลกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกครั้งที่เราไปร่วมถวายบูชาขอบพระคุณก็เป็นโอกาสที่เราจะรับพระเยซูเจ้าคือรับศีลมหาสนิทนั่นเองด้วยการเตรียมตัวของเราอย่างดี ด้วยการภาวนาด้วยการแก้บาปด้วยการ ทำให้ชีวิตของเราเหมาะสมที่จะให้พระองค์มาประทับอยู่มาเป็นเลือดเป็นเนื้อมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งกับพระองค์นะครับนี่คือความเชื่อนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนจะได้เข้าใจอย่าง แน่นอนสิ่งที่เห็นภายนอกก็คือปัง เห็นภายนอกก็คือน้ำองุ่นอย่างเดิมแต่ว่า ความเป็นปังความเป็นเปลี่ยนไปแล้วนะอันนี้ก็เราเข้าใจเคยอธิบายเคยเปรียบเทียบเสมอบอกว่าก็เหมือนกับเวลาที่เขาเอากระดาษไปพิมพ์เป็นธนบัตรเนี่ยพอพิมพ์เสร็จแล้วความเป็นกระดาษนั้นมันไม่ใช่ละมันเป็นธนบัตรเป็นเงินเป็นอะไรต่างๆที่ใช้หนี้ตามกฎหมายแล้วไม่ใช่เป็นกระดาษอีกต่อไปแล้วนะครับเปรียบเทียบอย่างนี้นะความจริงก็ พระองค์ก็ไม่ใช่กระดาษพระองค์ก็ไม่ใช่ธนบัตรแต่ว่าเป็นความเชื่อของเราอย่างนี้เป็นเพียงคำเปรียบเทียบเพื่อเราจะเข้าใจง่ายขึ้น ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด